สวัสดีค่ะ
พบกับแสบคูณสอง Family
แสบคูณสอง Family นะคะ วันนี้นะคะแสบคูณสอง Family นะคะ จะพาเด็กๆมาขี่จักรยานนะคะ รับอากาศนะคะ หนาวมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะอุปกรณ์พร้อมนะคะ มีจักรยานนะคะ แล้วก็มีรถ trottinette นะคะสำหรับให้เด็กๆขี่นะคะ เพราะว่า park ที่นี่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ ไปเลยเด็กๆลุยขี่จักรยาน ไปชมกันเลย บรรยากาศหนาวมากนะคะทุกคน นักปั่นกำลังมานะคะ นักปั่นกำลังมานะคะ เหนื่อยมากนะคะ หนาวมากด้วยวันนี้นะคะ หนาวมาก โอ้ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง โอ้ หนาวหนาวดูปากแดงเลยเนี่ย หนาวมากใช่ไหมลูก
ดูสิหนาว
หนาวมาก
หนาวมากเลยใช่ไหมโอ้โห วันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกแต่หนาว
สนุก
หนาว
หนาว เหมือน เหมือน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 หนูต้องทำแสบคูณสอง
ใช่
หน้าหนาวเลยค่ะ
เหรอคะ โอ้โห พูดไม่ได้เลยหนาวมากใช่ไหม โอ้โห โอ้วันนี้เด็กเด็กสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้มีหนู มีเด็กมา มาเล่นที่ปาร์คด้วยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ และจะปิดคลิปแล้วนะคะเพราะหนาวกันมากเลยนะคะ
หนาวมากนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะพาเด็กๆมาขี่จักรยานที่ museum แอฟริกานะคะ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็ หนาวมากเลยนะคะ ยังไงก็
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ช่อง
กดแชร์กด subscribe ให้บ้าน
แสบคูณสอง
คูณสอง
Family
นี่นะคะ
อันนี้นะคะเพื่อนๆ อยากให้หนูทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ